สรุปข่าวฮอตบันเทิงประจำสัปดาห์ เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนแรงตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ จากกรณีที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์สมาชิกวุฒิสภา โพสต์ภาพตัวเองนอนทับมอสในทุ่งหินลาวา ซึ่งเป็นพื้นที่อนุรักษ์ของประเทศไอซ์แลนด์ระหว่างเดินทางไปท่องเที่ยวทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม ซึ่งต่อมามีการขุดภาพเก่าของนางเอกสาวเบลล่าราณีกับพิมละนิดา ไปยืนถ่ายรูปเหยียบมอสสถานที่เดียวกันออกมาเปรียบเทียบ แต่หลายคนสงสัยทำไมนางเอกชื่อดังถึงไม่โดนทัวร์ลงเหมือนหมอพรทิพย์ งานนี้ก็มีแฟนคลับเบลล่าได้ออกมาช่วยชี้แจงว่าเบลล่ากับพิมได้ไปเที่ยวเมื่อปี 2016 แต่ทางประเทศไอซ์แลนด์เพิ่งติดป้ายประกาศห้ามเหยียบเมื่อปี 2018 เป็นต้นมา ดังนั้นก็เท่ากับว่าทั้งคู่ไม่มีความผิดนั่นเอง มาต่อกันที่เป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลกับกรณีที่ศิลปินอินดี้100 ล้านวิว หนิงไอลีน ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเหตุการณ์ยิงพารากอนในทางที่ไม่เหมาะสม และต่อมาเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษไปแล้วนั้น ล่าสุดทางต้นสังกัดของหนิงไอลีนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับดราม่าดังกล่าว ได้ร่อนจดหมายระงับงานของเจ้าตัวทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เหตุประพฤติตัวไม่เหมาะสม หลังจากก่อนหน้านี้ถูกหลายคนจับตาถึงสถานะสำหรับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีกับแฟนสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ ที่ออกมายอมรับไม่นานว่ากำลังคบกันอยู่ แต่แล้วก็มีข่าวลือสะดุด ล่าสุดแน็กชาลีก็ได้ออกมาไลฟ์สดขายของและได้พูดคุยกับแฟนๆ แต่กลับมีคนเข้ามาถามคำถามมากมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์กับเก๋ไก๋ งานนี้เจ้าตัวเลยบอกว่าโสด สภาพตอนนี้ก็โสดแล้วครับ อยู่กับหมากับแมว และก็ผู้จัดการครับผม ปิดท้ายกับข่าวสุดช็อกกับนักร้องสาวจ๊ะนงผณี หรือจ๊ะอาสยามออกมาประกาศได้เลิกลากับแฟนหนุ่มแจ๊คธนพล แล้วหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปี โดยสาวจ๊ะเปิดเผยว่าการจบความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่าย เราจบกันด้วยดีไม่มีเรื่องมือที่ 3 ตอนนี้เหลือสถานะแค่พี่น้อง แต่ยังคงทำธุรกิจร่วมกันอยู่ ขอบคุณแฟนๆที่คอยสนับสนุนคู่เรามาโดยตลอด